สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีเดอ้อสบายดีเอฟซีทุกคนทนะุกคนเนาะเมื่อวันที่สองพี่น้องโครงการย่างปลารถทุกหัวแต่น้อบ้ดนอะไรไปได้มากทั้งหดายแบบพี่น้องอย่ามนี้เนะาะเผาหินอยู่นี่ลนะกำลังไหนเนาะพี่น้องเผาย่างเผาหา่าเผาคลาย คลิปนี้แม่นัมค <|so|> ิงกับอิมาตตอบเอฟซีที่ยู่งพังไทยเนาะพี่น้องคนสนใจแต่คนทันมากเรียว่าคอมเมนต์มาซะจ้ะประดุษนี่คือแม่นัมคิงหมดเลยส่งพังไทยเด้อพี่น้องขอโทษขอถอดเพราะอะได้ำลดๆเนาะก็อยากส่งให้อยากส่งไปค้าอยากส่งให้กินอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่ามันมันหยาค่ะนะส่งบ่ได้คือแต่ละปีที่แม่นัมคิงส่งคือให้เอื้อเราบไปพาใครเนาะพี่น้อง แตลว่ไาไ้ป้ะนะเราพอบา้าบอดพาเข้ากับสียู่พูยู่ล่ามพีเนะาะก็เลยเราบีบียากไปโอเคไดได้วยกัให้เราไปพาใครพี่นนองนอ้เราบริไปแต่กับบบมดจักสิพาพี่เนาะพ่บานไปวัดกับบุค่ะนะบอดพาเข้ากับไก่ราบสิไปโหชาบไปราบบากับเป็นมือนะ มาผาดง่ายเท้าบ้านเท้าย่างผาดไปบอดได้กะอึสิพาใครเจอาพี่ดอกคล้ายจะเท้วบ้านพี่ดอกเอ้ยกับต่างเคก็ชุบมาลาเพิ่นอยากได้เพิ่นสั่นกันนะดาวไหมกพหมพนะ็พี่น้อง,องไหมโบโพนะพี่เดียร์ยากเองนะพี่น้อง คือแต่ละปีเห็นแม่นลำคิงอ่าคือวังปีกายนี่ซะเนาะมันเป็นแต่ละปีแต่วังปีกัอยากเองวังปีกัซื้อเอาสินะคือวังปีกายนี่แม่นลำคิงสียื้อเออสีซื้อเป็นปลาแหงเนาะพี่น้องคือซื้อเป็นแต้ลำเขาเนี่ยนี่เลยดีเนาะอันนี้คือตัวที่มันแหงน่น้องซื้อเป็นแต้ลำเขาเนี่ยนี่มาคายเนาะแบบว่าเขาคาย ซศาเศร้าหาซ้ำบเป็นนค้างเป็นน้คิงกับมาขายโตซ้ำซีบซ้ำซีบหาเซกซี่นะกินกำไรเด็กๆเนี่ยหน่อยเนาะตอนบางปีกาเนี่ยเด็แต่ว่าปีนี้เป็นน้ำคิงไดเป็นปลาปลาดิบเนี่ยน,นี่พี่น้องแต่เป็นน้ำคิงมาอยากเองเนาะแล้วก็สิบีโอ้ยก็ได้บอกว่รดูเรื่องเสียบหูเสียบตาแต่ว่าบางคนเพิ่นลองสือไปแล้วก็แบบ วันนี้เพิได้เปทท็นน้ำคิกกับโมหุรสารเนาะคมเดอันนี้เดบอสขัดปลารดมันคมหัส่วนได้ข้าวสีใสไผ่แห้งเนาะพี่เน,ะนาะแบบว่าเผาคล้ายเหมือนซาดิกไผ่แห้งแต่มาไปทท็นน้ำคิงอันนั้นใส่ไผ่อดข้อย่างคอ,อยโฮมไปสิเนาะและะ้วปลารดมันจะงามแต่มันโตูบารำพี่นอ้องเห็นว่ามันจะเรืองเรือ,เ,รอเนี่ยนี่เนาะบางเจ้าที่ข้าวสือ่อเัาบันกาบางโคตรขากระเผาคายแบบ ภูมพ้เห็ดเกินไปเห็ดไหปลาดมันแหงหรือมันเกี่ยมเกินไปมันก็เห็ดไหคมโดนพี่้องรดสาแบบมันก็เห็ดไหนดสาแบบเปลี่ยนไปซะแต่ว่าปีนี้อยากเองมื่อบริสุทธิ์ปลาดดแหงน้ำน้ำคนอื่นเนาะีแต่ลสื่อปลาเปียกมาเอือบมาอยางเห็ดเองทุกอย่างพี่้องนับจะเล่าใหม่วิวัตะกี่ลมมันคือจังโทรไปคุณเนาะมันคิงมานัง ใครคิดก็จะมาจุดตาตุกตาโพ <ง cabe> นี่แต่ยิงกับไรได้พี่นอ้องหยันแบบว่าหยันไผ่มันแห้งเกินไปคือเนี่ยนี่แหละไผ่มันแห้งเกินไปมันก็หเห็ดให้ีตัปลาดุกเฮามันมันคมนะมันใหม่มาสิ หอยคุ้อย่างแบบใจเย็นเย็นเดี๋ยวผมมาใหา้ลูกค้าเข้ากบบมาได้เดือยเนาะบมาแบบไล่ๆแบบเดียวมึวดดวมงสาวนี่กะหอยไปซองรูปพี่น้องแต่ว่าไม่นำคิปมาเลยตายคิดซองรูปกะย่างไม่ท่านแดดหรอกนี่นี่แต่การได้หินนะตัวอย่างมื้ว่านนี่เข้ามาเอาเลยเนาะพี่น้องมาเอาประมาณสิบปลายเต้ที่สาวกระมาณนี่ยนะ อันนี้ยากไม่ได้ไร้มากเมือนก้นทรงโม่น้คิงเตียงเต้ส้งมุกซ้ำเจะไปรักปลาของเขาบอกว่ามีดีมากปลาไม่นน้คิงเองเ้อปลารับซื้อเอาเนาะยิบตอดเฉพามก็มี่ยุติว่าห้พ่อเป็นอนนเพ็ดเอายามเอานะก็เลยพอเป็นอนนั้นใสค้าเด็ดีนะเม่น้คิงกันซื้อเอาซะกก็เลย เ,เหยี่เฮ็ดเองเบีเยวไบซืสอเองอยางเองเดี๋ยวสินะก็่กับไ้เด็กๆน,น้ย่ <Yeah. S 1> ยหนอจใครกลัวยู่ซือพี่น้องเพราะว่าต่ละมือข้ากบเริเฮ็ดอียังน่ะมีแนวนี้เดยคยุมือกะดีคือกัน แต่ว่าเป็นน้ำคิงสีงไปขายอยู่อันดันตลาดคําแปลงอยู่พี่น้องเป็นน้ำคิงมีปลามีปลาดุกนะแต่กระสิเอาร่องปลาลุดไปบ้างคลายเนาะเหมือนกับวัดข้าเนาะถาวัดพระอาทิตเรากระสิไปส่งปลาเขาเนาะพี่น้องลูกค้าสั่งอยู่ตลาดคําแปลงกะส่องเจ้าดี่เด็ดสั่งทั้งปลาดุดเปียกและกับปลาดุดแหงนะ้งเนาะ เดี๋ยวไนะม่ตองคียใครเบิ่งว่าได้ปวอดไซเดอเนาะสบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีเด้อสบายดีเอฟซีุกตุ๊ทุกคนเนาะมือว,วันที่สองพี่น้อง ของการย่างปลารถถูกวัดแต่นอกอ่ะอะไรไปได้มากทั้งได้แหละพี่น้องอย่ามนี้เนะาะเผาหีนอยู่นี่แหละกำลังไดนนะ้นาะพี่น้องเผาย่างเผาหา่าเผาคลาย <c oughs> คลิปนี้แ <c oughs> ม่นุ่คิงกัสอีมา <c oughs> มาตอบเอฟซีที่อยู่พังไทยนาะพี่น้องคนสนใจแต่คนทักมาหรือว,ว่าคามอมเมนมาซะจา้ะ ประดุษน uh, ี á, b ắt, b ắt ่ค ph ือแม่น้ำคิงบอดดอยส่งทางไทยเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยน้ำไม่ได้เนาะก็อยากส่งให้อยากส่งไปค้าอยากส่งให้กินอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่ามันมันหยาค่ะนะส่งบ่ได้คือแต่ละปีที่แม่น้ำคิงส่งค่คือให้เอื้อยเนาะไปพาใครเนาะพี่น้องแปลว่าให้ปะนะเราเพราะว่าบอดพาเขากับสียู่พูดอยู่ล่ามคนเนาะเอื้อยเราบีบีเอาไปโอเขื่อนเรือยกัน ใช่รับไปพาใครพี่น้องนี่แล้วบริไ,ไปแต่กับพบพนจักสิพาพี่น้องเพราะว่าไปวัดกับบคุกค่ะนะบอลผาเข้ากับไก่ทราบสิไปหกทราบไปทราบมากับเป็นหมื่นนะขับมาพาง,ง่ายเทวบ้านแถี่ยวย่งางผาไปบ่อไต่กับอึสิพาใครก็รอดพี่น้องคล้ายจะเทีวบ้านพี่น้องเลยกับต่างเคก็ สิบ่วา่าเพิ่นอยากกะห้เพิ่นซั่นก็ได้ดาวไม้ก็พี่น้องไม้บ่พอเนาะปีนี่ยากเอกนะพี่น้องคือแต่ละปีหัน่นแม่นําคิงอ่าคืองปีกายนี่ซะเนาะบ่แม่นแต่ละปีดกปกอกง,ง,งปีก็ยากเองปีก็ซื้อเอาินะคืองปีกายีแม่นําคิงสิยือ้อเออสิซื้อเป็นปลาแห้งเนาะพี่นอ้องคื สื S S à, i. I à, à, ่อเป็นแต้ลำเขาได้อันนี่เลยดีเนาะอันนี้คือตัวที่มันแข็งแบะพี่น้องสื่อเป็นแต้ลำเขาได้อันนี่มาคายเนาะแบบว่าเขาคายซ่าซ่าหาซ้ำซีบเป็นลำคลีงกับว่คลายตซ้ำซีบซาำชิบหายเจ็กซี่นะกินกับไดดเด็กๆเกันหน่อยเนาะตันบางปีกาเนี่ยแหละจะว่าปีนี้เป็น้ำคลิงไดเป็นปลาปลาดิบเนี่ยนี่พี่น้อง แม่ไปดำคิบมาอยากเองเนาะแล้วกันซีดีโอ้ยก็ได้บอกโมดูเรื่องเสียภูเสียตาแต่ <c oughs> ว่าบางคนเพิน่นดอกสือไปแล้วก็แบบบอดี้เพิ่นได้ไปดำคีบกับโมหูรสสานเนาะคมเดอาดิดเอดบอกขัดประนวดมันคมขัดส่วนได้เขาใส่ผ้าใยแห้งเนาะพี่น้องแต่ว่าเผาคล้ายเหมือนซาดิคผ้แห้ง,หงแต่มาไปดำคีบอันนั้นใส่ผ้าออด ข้อ,อย่างโอ,อยโฮมไปสิเนาะแล้วปลาดุนมันจะงามเดี๋ยวมันโตบบารมพี่น้องเห็นว่ามันจะเรื้อๆเนี่ยน,นี่เนาะบางเจ้าที่เขาสือ่อค่ะมันกะบางโคตรเขากระเป๋าคายแบบคุกไกแห้ดเกินไปเฮ็ดให้ปลาดุนมันแห้งหรือมันเกี๊ยวเกินไปมันก็เฮ็นไถโครมโดนพี่น้องรดสาดแบบมันก็เฮ็ดให้รดสาดแบบเปลี่ยนไปซะแต่ว่าปีนี้ยากเอง,เองเมั้งบริษูปลาดุนแห้งน้ำน้ำโคตรอื่นเนาะ มิตราสือปลาเปียกมาเอือบมาอย่างเห็ดเองทุกอย่างพี่น้องนับต่เล่าใหม่สิวัดตะกี้ร่มันคือจัางโทรไปคุณเนาะมันคิ้มานั่งถ่ายคลิปก็จะมาจุดตาตุา๊กตาโปนี่แต่หญิงกับไรได้พี่น้องหยันแบบวัด อย่า,พายไพ่มันแห้งเกินไปคือเนี่ยนี่เด็ดไพ่มันแห้งเกินไปมันก็เห็ในใอตัวปลาโลเหเฮามันมันคมนะมันใหม่มาซะคอยคุ้มอย่างแบบใจเย็นๆเนดี๋ยวผมมาใหา้หนุก้าเฮากับมาได้เดือยเนาะมาเลยมาแบบลายบาดเดียวบางสาวนี่กะหอยไปซองรูกพี่น้อง แ่ะมาเมนำคิงบริษายคลิปโซงโลกะย่างเมื่ท่านแดดออกนี่นี่แต่การได้หิมนะตัวย่างมือวาดน,นี่เข้ามาเอาเดี๋ยวนะพี่น้องมาเอาประมาณสิบปลายเตะทิศสาวประมาณนี้นะอันนี้ย่างไม่ได้ได้มากเมือนสาวโซงโลกะเมนำคิง,ตงตเตือนแตงเต้โซงหนุเรือจะไปรับปลาทับเขาบอกว่าป,ปีนี้วันปลาเม่นำคิงเองเองด้อปลา ครับซื้อเอาเนาะยิบตอดจับฟองกับพี่ยุดแต่มาหายพอเพิ่นอะไรเห็ดเอายาเอาเนาะพอได้พอ่อเพิ่นอะไรใส่ไข่เดร็สิลนะวยังก,กินกันซื้อเอาซะพอได้เห็นเห็ดเองเดี๋ยวไปซื้อเองอย่างเองเดี๋ยสินะก,กินกับไครเด็กๆแน่นอน ใายกว่าอยู่ซื่อๆพี่น้องเระว่าเต็ะมือห้ากบรบเบื้องเห็ดอีกยังแหละมีแนวนี้เลยคุกมือกะดีคือกัน,น,กนจวมาเป็นน้ำคิงสิงไปคายอยู่อันดันตลาดข้ามแปลงยู่พี่น้องเป็นน้ำคิงมีปลามีปลาดุกนกะแต่กะสีเอาดอกอปลาลุดไปบ้างคายเนาะมือนีกะวั้นข้าเนาะถาวันพันธ์เรากระสิไปส่งปลาเขาหน่าพี่น้อง ค้าสั่งอยู่ตลาดคำแปลงกับซองเจ้าพี่เด็กสั่งทั้งปลาดรตเปียกและปลาดรตแหงเนาะอย่าไปทำคลิปใครเบิ่งปลาใส่กอดส่เด้นเนาะนี่เดี๋ยวมาเบิ่งปลาพี่น้องเครื่องใบตองเครื่องใบเก อันนี้คือใบน้มกิ้งเอาใส่ไม่ใส่บางยานี่นี่อย่างแต่สาหูได้ดิเห็นปะอย่างตังเต่เศษไม้เด้อพี่น้องเศษอันนั้นพลอยไม้เหระอย่างตังเต่หามุงเสาหูพี่น้องเลยใบนมคิงมาลังผายอย่าง ข้าวคอยอยากจะสีมันกัดสีแบบสีเดืองสีง่ะไปตะกินเนาะพี่น้องนี่มันไก่ๆเลยเข้าวบรอกคุ้มไผ่แห้งค่ะนะแบบค่อยๆอบค่อยๆคุ้มอยู่สะการคุ้มไผ่แห้งมันกะสีดำเนาะดำแต่กะเฮดไฮมินหรือว่าคุ้มกะไหลเนาะนี่พี่น้องอันนี้คือพวกที่แห้งเดียวแห้งแบบพอดีบรแห้งเกินไป นี่เอือบเกือบเป็นนุ่คักแน่ดิพี่น้อง็นนุ่งอ่ะเส็บๆเนาะอันนี้คือปลาดุกพี่น้องนี่ปลาดุกไอ้นนอปลาดุกปลาดุกปลาดุกนี่นี่ใส่ขี้พ <c oughs> าหัว เอือบโนโนอ่ะนี่พี่น้องมันมันปลาดุกกันปะสมันแตกจุยจุยแดดหย่างที่ซื้อกันไรปลาย่างนี่ปลาย่างกระเส็บนาะพี่น้องอันนี้ไม่น้อขี้งเฮดใหม่ดิซิหาพันมาสิไปนั่งขายตลาดนุ่เนาะนี่ขันว่าเ้าโฟต์แต่มันโมบ์เบิร์ตก่อนนะขมันเบิร์ตกับเฮดเพิ่มเนาะตัวส่วงนี่ปลาเขาก็ยังได้อยู่แต่บางปีกายนี่ขายดีเลยสำหรับปลาดุกนี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่บักใหญ่เนาะปลาดุกแข่งคลายอยู่ตลาดนะคลายดีส่วนได้เขาจะขายเป็นแบบนี่แต่ปลาดุกเป็นมาสันซ์ะคนโมคอยเห็ดหยางเห็ดแหงเนาะสข้าอนเข้ากันแต่แบบมันก็ขายง่ายกว่ากันเนาะอันนี้ก,ไกไ็ได้บ่ไดไดออกมาเห็ดแหงีนะแต่กัดใส่ว่าเจ้าของมากก็ได้เห็ดเรามีคนอยาก เด็นคลายปีกายคือจะมาคลายดีอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะสออนแต่ว่าตัวปลาปีนี้มันต okay. ัวใหญ่พี่น้องเอ้ยมันเป็นตะกินเนาะตัวใหญ่อีดีได้ไพ่ได้ก็มีแต่ตัวแบบง่บักใหญ่เมื่อวานนี้หันพ้นตกพี่น้องอันนั้นอย่างโอดประมาณสี่มุ้งหามุ้งนี่ละพ้นมา กัดด้ยบอลยางโตเนาะขันในยางจนหอดคำหอดหมือกับขึ้นสีด้ายอยู่เนาะขอปาขับพ้นตกมามันกัดสาดเปียกแลนะมันตรงกับอันนั้นพอดีแดดพี่นาอันนี้คือแม่น้ำคิงอามาพึ่งแดดพี่นอกเนาะเพื่อให้มันแหมๆไม่ได้ทรงไกลมันจะบนเอาบ่อเนาะ เป็นน้ำคิงเห็ดเองเห็ดละเอียดด้วยนะผะว่าอันนั้นคันเท้ายางไผ่ไอ้ได้เห็นเนาะมันแหงแดวแล้วเข้าไปย่างไผ่ตื่นนะมันจะมันจะคมนะพี่น้องแบบบ่บค่ะมันใหม่หรือมันเกียมเกินไปมันอันนี้มันแหงไผ่ไอโบคือแหงแดดเนาะแหงแดดนี่แหงแบบบรเสียรสะอาดนะคันแหงไผ่นี่แหงย่างแหงแหมก็แหงซุกเข้าไปเนาะคัน ไม่ได้เข้าไปกินหรือว่าเาไปอุ่นอียังน้อยหนึ่งคันอุ่นเกินหรือว่าปิ้งเกินไปมันกัดสิไหมแล้วมันสิคมนะนาะมันสิบรเซียพี่น้องนี่ปลาดุกปลารสมันแหงเนาะแต่กับค้างไว้น้ำเพราะอะไรมันเพราะว่ามือนี้มันกระเดียดกะนะเพราะอะไรเ้ามีบอลยางเพิ่มขึ้นเนาะตัวไรมันแหงๆเกลียมๆก็เอาไปพึ่งแดดนะนี่เด็ดพี่น้อง โอย้ยยทำบ่ไรเพราะว่ามันไหอยบ่ทันพี่โน้องเอ้ยแม่นำนกิ้งกัไเลนี่ก็ออเดอร์สั่งเต็มละขายมวนขายดีขายปลาดุกปลาโขานี่พี่โน้องเอ้ยจะมาเทไรกับ,บ,บโยยบทัานเขาโบพกกันเนาะผุ้มไพ่อ่เบิดมึงอีหยังจะเบา,า,าอาีหยังมาหยาดฮะอีดาวเบาอีหยัง เห็นกล่องของวาเรนนี่เบาเอียงมาบอกแม่ใบ้หะไม่แต่เศร้าแต่โอ้ยใจเย็นๆเถอะข่อยสิเป็นวินไอ้โดนอันนั้นในคลิปแม่นน้ำกิ้งเบาท่ามีดบัดสิบัวชงฟังไทยพี่น้องทรงมาเลยก็เอือยฟันชีไปสองมิกวันที่เศสามเนาะแมนแล้วก็อียงหนึ่งข้ามีแบบเอื้อยหนึ่งข้มีเครื่องซีน้ำเนาะพี่น้องอ่ก็คือก็ข่อยชีบัวชงท่ามิดเห็นมันก็ยากแม่เนาะพี่น้องมัน หนึ่งกับโบมีคนไปซงซงกับเบบว่าหยันมันคือแบบไหนกับมีลูกค้าคอมเมนต์อือบอนก็เลยเออเกลี่ยกระชับไปวันที่จะซ้ำเนาะก็เลยแต่กับเพิ่นกับมีเครื่องชีนน้ำน้ำพี่หนุ่มจะเครื่องชีนอากาศนะเพื่อยหายมันหนาวเนาะแมนก็ได้รับเนาะคือว่าเพื่อช็อตคุณขอของเถิดประหยัดมันหนาวเนาะย่าสินะเราแปลว่าวันที่จะซ้ำนี่สีซงหายถูกเดอร์เนาะกูได้ที่สั่งเขามาก็คือแต่หกบาทมันได้หกสิบบาทนี่ ปีนี้เพราะว่าแม,นาม่นำคิงอย่างเองพี่น้องอย่างเองแต่กับเต้หกซิปเนาะกูได้สนใจกัคมมนคอมเมนต์มาตอนอในหัวคลิปที่เปิดคลิปทำอีทหันแม่นำคิงแบบ,บบว่าบริสุทธิ์เนาะพี่น้องวันนี้กับมี่เอฟซีได้หลายคนแบบว่าต้องการมาสัญชาอยากได้มีความสนใจขึ้นมาแม,นาม่นำคิงกับเออห้าวิธีที่จะส่งให้ได้เนาะนี่พี่น้องอันนี้เอาสําหรับ ปลารถก่อนพี่น้องปลาลูกนี่ยังเต็มอยู่เนาะเขาสั่งลอยเต็มเมนำคิงกัยังหาเพราท่านกระไดายอยู่ถ้ากระไดแค่นี้เนาะนี่จะปลาผู้ได้สนใจกะทักแซดเนาะพี่น้องซื้อเพจบัตหนาหน้อยภาษาไทยเด้อซื้อแม,นม่น้ำคิงพี่น้องเนาะคันแบบว่าบล่อยคอมเมนตเทียบปาคอมเมนต์นาะเมนำคิงบ่ค่อยมีเวลาเขาไปอ่านนะพี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะคันแบบอยากได้ไใบด้วยยังกะคนซื้อเฟซแต่กระทักเฟซมาเนาะ นี่กระบอกอะรอยู่เราพี่น้องเตะเสาคุณนี่ก็ยังยานอยู่นี่ดิประมาณนี้เนาะพี่น้อง